กลุ่มบิ๊กไบค์จากรัฐเปรัคประเทศมาเลเซียนะคะได้มีการมอบเงินบำรุงในการปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนา มอบเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือให้แก่ผู้ยากไร้ด้อยโอกาสในพื้นที่ของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ ที่ด่านพรมแดนเบตงจังหวัดยะลาค่ะนายซาการิยาสาและประธานชมรมบิ๊กไบค์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาพร้อมต้อนรับกลุ่มบิ๊กไบค์จากรัฐเปรัคประเทศมาเลเซียเพื่อที่จะเดินทางมาที่มัสยิดนุชฮีดายะนะคะที่อำเภอเอ่อขออภัยค่ะที่ตำบลยะโรมอำเภอเบตงเพื่อพบปะกับผู้นำศาสนาพร้อมกับได้มีการมอบเงินบำรุงทางศาสเอ่อเป็นการบำรุงทางการศึกษารวมไปถึงเงินบำรุงในการปฏิบัติศาสนกิจทางศาสนารวมทั้งมีการมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ของตำบลยะโรมที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า และประสบกับปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีระหว่างชาวไทยแล้วก็ชาวมาเลเซียค่ะ
จากนั้นค่ะคณะนะคะก็ได้เดินทางมาที่สมาคมกู้ชีพกู้ภัยมุสลิมเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะเพื่อมอบเงินจัดซื้ออุปกรณ์สนับสนุนทางการแพทย์และเวชภัณฑ์หลังทราบว่าในพื้นที่อำเภอเบตงยังขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์และเวชภัณฑ์จำนวนมากค่ะ